จ้าฟิลิเป้ก็สงสัยว่าเจ้าแม็กทำแบบนี้ทำไม เจ้าแม็กจึงได้ยอมรับว่าเขาเป็นสุนัขตำรวจกำลังตามจับตัวคนร้ายและช่วยเหลือแพนด้าน้อยออกมา เจ้าฟิลิเป้กับเจ้าสปริงเกอร์จึงได้อาสาที่จะช่วยเหลือเจ้าแม็ก ส่วนแพนด้าน้อยน้องก็ได้ใช้จังหวะที่คนร้ายเผลอเปิดประตูกรงขังออกมา เมื่อเบิร์นคุยมือถือเสร็จเขาก็หันไม่เห็นแพนด้าที่กำลังจะหนีจึงได้ตามออกมาเพื่อที่จะจับตัวน้องกลับไป แต่ทว่าแพนด้าน้อยก็ได้ขึ้นมาหมุนไปเสียก่อน เบิร์นจึงได้วิ่งตามหาน้อง แต่ก็ไม่เห็นแพนด้าน้อยเลย แพนด้าน้อยน้องก็ได้ปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ เจ้าสปริงเกอร์ที่เห็นแพนด้าน้อย จึงจะขึ้นไปช่วยน้องลงมา แต่ทว่าเจ้าสปริงเกอร์ที่กระโดดขึ้นไปในโถก็ดันติดเครื่องคัพเค้กเคลือบน้ำตาล จึงไม่สามารถออกมาจากตรงนั้นได้ เมื่อแพนด้าน้อยกระโดดลงมา น้องก็ถูกผู้หญิงคนหนึ่งจับตัวไป เพราะเธอคิดว่าน้องแพนด้าคือหมาแพนดี้ของเธอ แต่เมื่อเบิร์นเจอแพนด้าน้อย เขาก็ได้ขโมยน้องไปจากเธอ สุดท้ายแล้ว เธอก็เจอหมาแพนดี้ของเธอ เมื่อเบิร์นได้แพนด้าน้อยมา เขาก็เริ่มประมูลให้กับลูกค้าทันที อยากดูหนังเต็มเรื่องต้องที่นี่เท่านั้น ดูบอลดูหนัง .com